ริ่มอ่าน็อตใส่น็อตพร้อมแหวนใส่ เข้าไปในรู อันนี้อาจจะนี่ใส่ตัวอัดจาระบี ล้อแท็กของคูโบต้า ข้างในมันจะเป็นรูอย่างนี้อ่าใส่ตัวนี้ก่อนนี่ตัวนี้ อ่าใส่ครบทุกตัวเลยอ่านี่ใส่หัวน็อตทุกตัวเลย นี่ก็เพื่อจะอัด กันน้ำเข้า แล้วก็หล่อลื่นลูกปืนไปตัวด้วย เอ๊ะยังไม่เข้าเฮ้ยคลายออกมาก่อนลูกยังไม่แน่น นี่ก็ ซีลเข้าเรียบร้อย เดี๋ยวต่อไปก็ล้อนี่แล้วก็เต็มอัดจาระบี จาระบีอัดเข้าไปนะครับแล้วก็ตอกเบาะ เข้าไป ก็เป็น เป็นรถตระกูลคูโบต้านะครับก็จะเป็นอย่างนี้